วันนี้ไปเจอคุชชั่นแบรนด์หนึ่งมาตอนแรกกะดูเฉยๆแต่พอรู้สรรพคุณก็เลยติดมือมาจนได้คุชชั่น Cossmega เขาเป็นคุชชั่นสัญชาติเกาหลีสัมผัสแรกเลยนะวันนั้นคือหน้าสดไปเลยพอเกลี่ยแล้วทีเดียวคือเอาอยู่ คือกลบรอยสิวได้ดีมากที่สำคัญคือเกลี่ยง่ายใช้แล้วผิวไม่ตึงยังรู้สึกสบายผิวอยู่ พี่ๆพนักงานคือแนะนำดีมากและยังบอกว่านางกันน้ำปกปิดได้ 24 ชั่วโมง พิสูจน์แล้วว่ากันน้ำจริง แล้วตอนนี้ประเทศไทยคือแดดร้อนมากก็กลัวจะเหนอะหนะแต่บอกเลยไม่ต้องไปทากันแดดตัวอื่น เพราะเขามีกันแดดอยู่ในตัว SPF 50 PA บวกบวกงานนี้คือตอบโจทย์ทุกอย่างเลย Finish look คือผิวเนียนกริบผิวปังมาก เนื้อบางเบาแต่ปกปิดได้แบบ full coverage หน้าคือฉ่ำวาวมากเพราะแค่มีคุชชั่น Cossmega ตลับนี้ก็ได้ผิว Glass Skin แบบสาวเกาหลีเลย ต่อให้เจอแดดอากาศร้อนเจอฝุ่นหรือเจอฝน หน้าก็คือยังสวยเด้ง เพราะเขาควบคุมความมันได้ดีมาก ใครอยากได้คือไปตำกันเลยแปะพิกัดให้นะ